ซื้อก็ล้านเจ็ด
อันคันนี้เลย
โดย
คันนี้ล้านเจ็ดพี่น้องเอ้ย
ล้านเจ็ดเขาซื้ออยู่บ้านลุงนี่ให้ซื้อ
เออซื้อน้ำพี่น้องบ่หรือว่าอันนี้
โดยพี่น้อง
เอ
เขาให้ดอก
อ
แม่แรงแบบนี้เท่า
<laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> มันก็ทำเนาะนี่ทำให้แป้นเฮาเนาะเจ็บ ตกลงข้างล่างเฮีย
เนื้อรังกูเพชร เอาไว้แล้ว
นี่ใส่นี่เนาะมาส้นห่มกินนี่วัดเครือบุบบัมบุบบัม อ่าฟ้าฝนกะ อ่าหลอกให้คนเก็บเสื้อผ้าหน้าแพ้แล้วนี่เนาะยังบ่ทันได้แห้งยังบ่ทันได้ อ่าอันนี้ครับ อ่าเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเศร้าอยู่ฟ้าฝนกับพี่น้องเนาะ อ่าเอาเนาะก็ถือว่ายังอยู่ในอ่าเขตของทางน้องไม้น้องทาอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะอัปเดตกันช่วง อ่าค่อยค่ำลงแรงมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ อ่าแต่ละคู่แต่ละคนก็เริ่มทยอย อ่ากลับบ้านกลับซ่องแล้วบัดนี้ทางสร้างเฮานี่ก็ อัปเดตเรื่องทางสำหรับทาง ปูแป้นเนาะมื้อนี้ก็ปูแป้นก็ อีกหน่อยนึงนี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังน้อยจังขึ้นไปเบิ่ง แล้วก็ทางสร้างเพิ่นได้ติดตั้ง อ่าบงกบก็ได้สองบานแล้วพี่น้องเนาะ เอาเนาะก็อยู่อ่ากระตุกนี่เนาะทั้งอ่าพ่อน้องไม้น้องทายก็ นอนอยู่นี่แหล้วเรากันเนาะสองผัวเมียเรานอนเฝ้าไม้เฝ้าตอกเฝ้าอุปกรณ์ต่างๆอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ อ่าทำอ่าว่าบุญบ้านป้าเนาะกำลังเดินทางขึ้นมาพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ถือว่ามาสมทบอัปเดตเบิ่งเวียกงานอ่านำกันให้อะไรพี่น้องเนาะ อืมผู้ เห็นยังไงนะ
เอ็งโซ
ฮะ
เอ็งโซ
ยังเป็นตะเข่งได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่หรอก
บ่
มีแค่
โอ้โดยโดยเอาสบายดีไอ้เด้อ
สบายด
โดยโดยเอาเนาะอ่าโดย
ี
เห็นสภาพนี่บ่ได้คิดว่าสิ ทนทานขนาดนี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่าเบิ่งนี่คือเป็นของเวียดพุ่นแหละนี่นี่
แม่น
ขายให้เวียด
<laughs> เออ ว้าวเนาะ โซ่ยังไม่อยู่หากระเปลี่ยนบ่เนี่ย
โดย
อื
เปลี่ยนใหม่
ม อันน่ะอันนี้ก็ใส่สองอันเลยนี่เนาะ
โดย
อันนี้รัดแปลงเอาบ่นี่นะ
แม่น
โอ
ก็จอดเอาให้
้
ให้สร้างจอด
ใส่ชกนี่เท่ากับเป็นซี่เด้นี่เนาะ
ให้ ซี่โดย
ป้า
เวลาได้ ถือแบบของนอกของหนักมันก็ถือได้
แปลว่ามันคล้ายๆว่า
แม่น
เวลาเรานั่งหลายคนเนาะหรือว่าแก้ไม้แก้หยังแก้พื้นเนาะ
แม่น แก้พื้นนั่นแหละส่วนหลาย
อืม
แก้พื้นนั่นแหละ
แบบเขารัดแปลงเอาตัวนี้บ่คือตัวในพี่
ตัวนี้
ตัวนอกพี่บ่
ตัวตัวในนี่มีแต่จับโรงงานเลย
อืมตัวนี้มากับตัวนี่เนาะ
แม่น
ตัวนี้เขามารัดแปลงเอาอีก
แม่น
โอ
ตัวนี้เขาก็
้ เนาะ
จอดเอา
เออแต่ว่าก็ต้องจ้างกันเพิ่นเฮ็ดอีกต่างหากอันนี้เนาะ
จ้างเบื้องหนึ่งห้าสิบเขาจอดกับซก
อื
น้ำ
ม
ซกกับซกเอาเองมีแต่น็อตสิบสี่นี่แหละ
แต่ว่าโชคนี่ของเฮาเองเนาะ
แม่น ของเขาเองเขาก็ซื้อ
อืม โดยโดย ใช้คือหมุนบ่ได้
ได้แล้ว
เออ
มันก็ติดพื้น
เก่าอยู่เลยเก่าแต่ว่าก็ ติดบ่ได้เนี่ยพอบาทเลยเนาะบาทใดบาทนั่นโดติดนี่ก็
แม่ โดย
อืมเอาเนาะ อ่า มากินดีนี่เนาะ ลุยขี้ตมพลึกกิโลเนาะ
แล้วก็
จักปีแล้วก็ไอ้คันนี้นะ
เจ็ดปีเจ็ดปีแล้วตัวนี้
เจ็ดปีแล้วบ่นี่นะ
โดย
อ๋อ
เจ็ดปีน้องทายเนี่ยก็ยังน้อยเขาซื้อรถตัวนี้ยังน้องมาน้องทายก็ขี่บ่เป็นชั้นตอนเขาซื้อ
อืมเป็นว่า
เขาซื้อเขาซื้อก็ล้านเจ็ด
อันคันนี้เลย
โดย
คันนี้ล้านเจ็ดพี่น้องเอ้ย
ล้านเจ็ดเขาซื้ออยู่บ้านลุงนี่เขาซื้อ
เออซื้อน้ำพี่น้องบ่หรือว่าอันนี้
โดยพี่น้อง เขาให้ดอกให้ขี่
เออของพ่อจังว่าถืออยู่ขนาดนั้นเนาะ
แม่นก็ ก็ตอนเฮาเฮาเอานั่นบ่บ่เป็นแนวขี่น่ะนะเฮาก็
ชื่อ
บะเลี้ยงนั่นนะก็เอาแบบ เอาได้เงินแบบเขาจะแป้งอีก
เออ
แต่ ขี่ก็ บ่แห้งแต่ว่า แว่นมัน แว่นก็ แว่นก็ มันแว่นหลายแต่ว่า ทางขาดแน่ ขาดก็ ขาดก็เปลี่ยนใหม่หมดเฮาตอนเฮาซื้อ
แบนสูบนี่บ่
แม่นแว่น้
โอ
ขาดมันก็จ่อยแล้วว่า
คาดคาดอีกเนาะ
โดย เอาอันนี้
เออ
<coughs> ก็บ่มีตอนเฮาซื้อนี่
แสดงว่านี่ตอนซื้อมานี่ สภาพนี่แบบนี้บ่หรือว่ามีโชคมีหยังนำไหม
บ่มีและมีแต่ศก
มีโกบมีหยัง
บ่มีมีแต่นี่แหละ
บ่มีโกบเลยบ่
แม่นเฮาก็แต่งใหม่แล้วนี่
โอ
ก็แต่งให้ม่หมด
มีแต่สภาพแบบนี้เลย
โดย เออซื้อ น้ำลาวเขาซื้อแบบเพิ่นเพิ่นก็ยังเว้าอยู่แต่ซื้อหยังซื้อเล็กขายเป็นเล็กโลว่าบ่มีเงินมีคำเฮาก็
อืม
เพื่อหารับจ้างมา ให้น้องว่าเฮาจะแปลง
อันนี้คือเอาไปซ่อมแปลงอีกแล้วอันนี้เนาะคันนี้
แม่โดย
เจ็ดปีแล้วเนาะ
โดย
ป๊าดพี่น้องตั้งแต่น้องไม้น้องไทย
เจ็ดปี ขายยังบ่เป็น ยังบ่เป็นขี่
ยังบ่ทันได้บ่เป็นขี่นะเนาะจนได้ลูกจนว่าขี่เป็นเบิดแล้วเนาะ
โดย โดย
อืม
แบบนี้แหละนี่ก็เงินเบาสุบจันทร์หรือว่าสนองก็ให้กับ
ซื้อบ่ใหม่เนาะ
โดย
พอได้นั่งนิ่มๆแน่
โดย
โอ้
นี่แหละสู้แบบสู้
สู้ชีวิตแล้วเนาะคันนี้ก็เนาะ
โดย แบบว่าหาจอกหาจ้างก็แบบแก้กล้วยก็หานี่แหละ
อืม
ตอน ตอนไปแก้กล้วยอยู่บ้านกระตูบก็ห้ามนี่แหละรถนี่แหละเบรกก็ตะกี้ก็บ่ได้ทั้งเบรกเหยียบตารางเบรกนี่ก็ยังบ่มีนะซื้อน้ำเพิ่นนะ
บ่อยู่บ่ เออ
ก็เป็นแบบนี้แบบหกห้างแบบนี้เลยนะก็จนเอื้อยเจ้าแม่น้องทายว่าจนจะซื้อหยังคือล้านเจ็ดเขาทิ่มอยู่ตารางว่าซื้อนะเวลาเราได้เงินเราก็แปลงเอา
แปลงซ่อมเอาน้ำเนาะ
โดย
โอ้อันนี้ก็รุดบ่แล้วเนาะ
โดย
เอ่อก็ถือว่าทนเนาะ
โดย
อ๋อเบิ่งสภาพนี่ขี้ดินโคลนติดนี่โคตรดีเลาะนี่เนาะ
โอ้ย ทางแม่ตู้เนี่ยก็ว่าสิซื้อหยังด้วยรถเขาทิ่มเขาปะแล้วแต่ยังสิซื้อซื้อนะแม่แต่ว่าเอาเงินได้เงินได้คำเราก็แก้ไขอยู่ดอกเราก็แปลงให้เวียดแปลง
อืม อืม
บ่ได้เฮาก็มันเฮาแปลงได้เฮาจะแปลงได้ดอก
แม่น
นี่คนไผนี่ก็โกบนี่ก็ยังบ่มีน็อตแต่กี้นี่
รุดบ่เลยบ่
โดยบ่มีน็อตซ้ำ
โอ้เนาะ
เฮา
อ่ะ
มีแต่จับแบบนี้แหละเขาก็ก็ดีบ่ตายก่อนไผมันนี่ดีบ่ตายแต่ว่าเฮาใส่น็อต
อืม คันว่าถึงน้ำนี่เรียบร้อยแล้วนี่เนาะ
บ่แต่กี้หั่นน่ะเดี๋ยวนี้ก็จมน้ำบ่ได้แล้วมันแบบใส่หัวเทียนนี่มันบ่มีอันเด้
อื
ใส่หัวเทียนนี่บ่มี
ม โอ้เนาะอันเป็นจักรของไทยแม่นบ่ของฮอนด้าบ่
จักแล้วของเออของของ Honda แต่ว่า
ของฮอนด้าเนาะ
บ่แม่นของ Honda แต่ออกแต่จากเวียด
อืมแต่ว่านำจากเวียดเนาะ
โดย
นำเข้าจากเวียดโอ้
นี่แหละ
นะมาเบิ่งตรงนี้เนาะท่อกับโพดดีเลาะนี่เนาะ
แม่นตะกี้ก็ยังบ่มีท่อเลยเนาะเฮานี่ก็หาไปขอน้ำเข้านั่นแหละ
อืม เอาท่อมาใส่ไหมบ่นี่นะ
โดยตะกี้หัวยังมีอยู่เฮือนท่อหักซำนี้
อืม
ยังมีอยู่ดอก
โพดดีเลาะไปหน่อยเนาะ
ไป ไปลาวบาวก็แบบจราจรเวียดมันเห็นเฮาก็มันก็แกล้งหัวแล้วท่อดังตดๆๆๆแม่น
บ่ฮู้ว่าสิตรวจแนวใดเด้ติ มันเบิดสภาพแล้วเนาะคันสิว่าก็เบิดจักสิตรวจแบบใด
โดย มันสิตรวจไปได้ว่าชุมเพิ่นก็จะหัวคือกันนะ
<laughs> หนักเลย โอ้โหยังนี่ผลกะโอ้ยเข้าห่มก่อนเข้าห่มก่อนซะเนาะเอาเบิ่งรถมอเตอร์ไซค์ห้างเราพี่น้องเนาะอ่าทางน้องไม้นี่ก็แก้พื้นกินนี่ก็ อ๋อผลึกกี่ดอกนี่เนาะ โอ้แม่งเสจูเฮ็ดกินยังอะนะ
แกงหน่อไม้ อันนี้
แกงหน่อไม้บ่
เออ
อืม อ่าทางสร้างเขานี่ก็สิเริ่ม นั่นได้แน่นอนเนาะ เพราะว่าฝนตกแน่พี่น้องเริ่มเมื่อแล้ว อื่นแล้วจังว่ากัน เอาเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งแป้นอันอยู่เทิงก่อนเนาะ เอ้ยเอา ไปดูเออเดี๋ยวเลยเอา ใช้เห็ดกินยังนะไปเห็ดกับข้าวนะ
แกงหน่อไม้
โอ้ น้องออย
สวัสดี
โอ้ยเอาเนาะ
และและกระจุอะไรล่ะ
<coughs> เอาไม่ให้ไปหา
เออสามคน
ฮะ
สามคน
อืม โอ้ทางนี้ผู้ไล่ยังมาจะประกอบบานี่ เออผู้หากหมักบื้อหมักแตงเนาะ โอ้พายุเข้าอีกได้นี่ เตรียมเด้อนี่ เอ่อปิดมัดมัดไว้เนาะ พายุเข้าพายุเข้า อันนี้เฮ็ดกับข้าวกินแรงบ่นี่ล่ะ
ไหนอ่ะพี่
อืม
ให้ไปบัตร
เฮ็ดกับข้าวกินตอนแรงอันนี้เนาะ โอ้ เข้าได้ซะหนึ่งแล้วบ่
มาไอ้ไอ้
ระยะหนึ่งแล้ว
สวัสดี
โดย
ทาง
อันนี้หนึ่งกิหนึ่งเดี๋ยวก็กินอยู่พี่บ่หรือว่าเมื่อกินอยู่พุ่น
กินอยู่นี่
กินอยู่นี่ อ๋อ
ไม่เยอะเลย น้องบ่ได้ไอ้
เออเอาเอาขนไม้มา
เออเลย โอ้ฉัน
หาเต็งไว้เนาะ แกงหน่อไม้ ฟ้าฝนก็โลกลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพูดได้อันนี้เนาะ ปล่อยปลายลงมาแล้วเก็บเด้อผ้าห่มผ้าแพร อืม เอาขึ้นมาเบิ่ง มุมสูงก่อน โอ้ยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย เฮือนเรานี่สูงคักพี่น้องเนาะทางสร้างนี่ หาใส่แล้ว บงหนึ่งเนาะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องแล้วก็สอง เดี๋ยวใส่ตัวนี้อีกบงหนึ่งเนาะ หนึ่งแล้วก็ ตัวนี้นี่จะจะกั้นห้อง กั้นห้องใส่หน้าต่างแค่นี้บงหนึ่ง คู่แห่งหนึ่ง บงยืนก็จะใช้นี่ ใช่นี่ ยืนใส่นี่ อ่าตัวที่เฮายืนอยู่ในตอนนี้จะเป็นห้องโถ อ่าหน้าต่างนี่สิมีอยู่ทั้งเบิดทั้งมวลนี่มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าประมาณหก หกบานเนาะ อืม จากแล้วเนาะ เป็นเฮาพอดีบ่พอ พอดีอยู่บ่ อืม โดยโดยเอาเนาะ โอ้ใส่อันนี้หมุนเอาเลยนี่เนาะ โอ้จ้ะอ่า ใส่งัดหมุนเอาเลยนี่ อืม มันก็เจ็บคักปานหยังแล้วนี่เนาะ โอ้ อืมโหเนาะ เฮ็ดไกลแล้ว
โอ้บ่อยู่ซ้ำ
เฮ็ด ฮะ
ตัวนี้สิไปนะ
ใช่
ต้องใส่เส้น
โอ้ยกันว่านั่นถอนถอยก่อนได้นี่เนาะ มันพุ่งมาได้นี่
บ่มันมันบ่อยู่ตัวนี้
บ่เฮาบ่ได้ตอกใส่เส้นมันบ่อยู่
ทำไมมา
อ่า มันต้องตอกใส่ตัวพวกเส้นมันตัวนี้เนาะ อืม อืมเนาะ อ่าผู้ใช้โบกีแผ่นนี่ก็แม่นว่านี่ก็ อ่าบันไดนี่แหละนี่ทางลงนี้พี่น้อง วันนี้ เลิกแล้วนี่ จึงหาแล้วปิดตัว มาปิดกัน เอาไม้ฝาชลามาก่อนปิดโชนตัวนี้แหละ นี่ก็สิใส่หน้าต่างนี่พี่น้องใส่หน้าต่างเปิดออกมานี่เลย หน้าต่าง อ่าทางเข้านี่สิอยู่นี่แหละ ปิดแต่นี่แหละใส่มุม ใส่มุมท้ายทางขึ้นนี่เลยพี่น้องประตูก็ เรียกกันมานี่ขึ้นไปนี่เลยติดห้องโถ นี่ก็จะเป็นระเบียง ระเบียงนั่ง บ่ได้เนาะตอกไหม อืม เป็นห้องเล็กยังอันนี้นี่บ่
แม่แห้ง
แม่แห้ง
ฮะ ไม่แห้ง
แม่แม่แห้ง
ไม่แห้ง โอ้
แม่แรง
แบบนี้เท่า
<laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> มันก็ทำเนาะนี่ทำให้แป้นเฮาเนาะเจ็บ อืม มันใช่คนเฮาธรรมดานี่โอ้ยแล้วแล้วแหละเนาะ อืมบ่เจ็บแล้วนี่เบิ่งพี่น้อยวิดเข้าจนว่าเอาแท้เอาว่า เออ จักแน่ดีโดเนาะ อืม อืมเอา ได้แล้วบานนี่
อยู่บ่ โตเลยบ่แถวนี้
ใส่อีกเล่มนึงเนาะ อืม มันแคบเนาะ อ่าโอ้ช่างเฮานี่ก็เริ่ม ยกย้ายมาเดี๋ยวเนาะ ช่างเชียงเนาะแล้วเดี๋ยวว่าทางไหน มุงแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ มื้ออื่นก็ โอ้ ไปเดี๋ยวนี่เนาะ
แน่เขาเอาแล้ว เข้ามาลืมมาโทรศัพท์
อ่านเจียแล้วใช่ ไปลืมโทรศัพท์นะ เรียบร้อยแล้วบาทนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ลูกติงนี่ประมาณจักจักมัด ไปเรื่อยไล่ไปพี่แล้ว จนอ้อมไปลงบันไดพอแล้ว
ตัวนี้ปิดติดตัวนี้ปิด
แม่นตัวนี้ปิดไปเลยปิดใส่อ้อมผาเอ็มไปเลย
อ้อมพี่พี่
เออแม่นลูกลูกติงนี่ไปพี่แล้ว ห้องพี่แล้วแนวมาพี่เลย แม่นแม่นน่ะ ไล่มาแต่พุ่นแล้วจนฮอดไปแล้วแล้วก็ลงบันไดเลย
เด้ในตัวนี้ใส่
ประมาณจักจักมัด เพราะอยู่โซนนี้สิเป็นระเบียงมองนั่งกินข้าวกินน้ำอยู่นี่ เอ่อมองฮับแขกนะคันสิว่าก็นั่งกินอยู่นี้ อ่ามีอย่างกันพากันมานั่งกินอยู่นี้ อ่าอยู่ในระเบียงอยู่นี่แหละ เนาะ อ่าทั้งทึงพี่ก็ถ้าจะกั้นห้องปิดห้องก็จังจังว่ากันตัวนี้พี่น้อง เพราะว่าดี อืมจะขี่ไปแนวใดตัวนี้กันเนาะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกทีนึง อืม ติดช้ำเนาะ
เลื่อยเด้
เดือยกับป้านะ
โอ้เบี้ยวเลย
อืม
เบี้ยว เบี้ยวเลย เบี้ยวแล้วไปทางอื่นเลย
อืม ไม่เจาะเอารถไปยัง ผ้าเจาะเอารถไปยังเจาะปลาย
เจ้ามันแตก
อืม เนาะลองเบิ่งเนาะ เออ โอ้คุณ อ่าเจ้าของเฮือนชานเนาะ เออเอาเป็นนี่ได้ลูก คักอยู่บ่
งาม
เจ๊เจ้าขึ้นทางไหนกินนี่
ขึ้นทางนี้
ปีนนี่เด้อบ่นะ
โดย
อ้าวมันต้องเฮ็ดบันไดขึ้นได้แบบนี้เนาะ เออระวังเด้อจับดีๆเด้อ
โดย
อ่านั่นคือพลาดมาเดินโว้ยพี่น้องไอ้เฮือนยังสูงอยู่ครับ อืม เอาอันนี้สิเป็นห้องโถนี่ห้องนอนนี่ห้องชุมเจ้าอยู่นี่สองห้อง ห้องทางนี้กันสองห้อง
โดย
ขึ้นมาจากรอบแล้วนี่ขึ้นมาเบิ่งเฮือนนี่
สองรอบ
สองรอบนี้แล้ว
โดย
โอ้ ทางงานด้วยได้ใส่ขึ้นมาจากเทือแล้ว
บ่ฮู้
อืมยังบ่ฮู้เอื้อนนะเนาะ
โดย
คันว่ามีมันไหลยังว่าย่างขึ้นมามันจังง่ายนี่ไปปีนนี่ก็โอ้ยากแล้วแต่ว่าเชียงก็ปีนขึ้นมานี่แหละกินนี่ก็ ลงก็ลงเสานี่แหละนี่ลงเจนี่แหละ สูงคักล้อเฮือนเจ้าเนาะ อืม เน้นมาดีเนาะ เอ่อโซนตัวนี้นี่บาดเฮากั้นห้องแล้วนี่นี่ นี่พี่น้อง มีอยู่เดือนพุ่มตีพุ่นตัวเทิงพุ่นละ มีสองเจ ปิด ว่ากันตัวนี้เนาะ อ่าเอาเอาคักแล้วบัดนี้เนาะมื้ออื่นก็ อาจจะใส่ตัวนี้แล้วเดินตัวนี้พี่น้องเอ้ย วงกบประตูหน้าต่างนี่แหละไล่ไปเรื่อยๆ อืม ว่าตัวนี้ก็ห้าโมงแล้วจังน้อยช่างนี่ก็ สิพากันเลิกกลับบ้านกลับซองก่อนแล้วบัดนี้เนาะ อืม ตรงนี้ได้เฮาบัดนี้
ลงทางไหน
ใช้ ลงเลยได้นะ ลงลงหม่องใด มีมีบันไดลงอยู่บ่ หม่องลางลาดหันบ่
โดย
โอ้จะลงหันบ่กินนี่กะ
โดย
ว้าย
ขึ้นนี่
ขึ้นทางนี้แต่แต่ว่าลงทางนั้น
โดย
โอ้ <laughs> เออเอามาลองเบิ่งก่อนเถอะเนาะลงทางใดนี่ อืม ไม่อันนี้คือสีลำทึมแท้นี่ นึกว่าทาสีบ่แม่นเนาะ
แข็งขนาดนั้นไหม
โอ้ สีดำทุ่มเลยนี่ นึกว่าไม่ทาสีบ่แม่นอันนี้เนาะ อ่าอ่ะนั่นละตามนั้นละพี่น้อยเนาะ เลิกแล้วบ่สร้างเฮาบัดนี้ พักผ่อนได้บัดนี้เนาะ มื้ออื่นจังว่ากันเนาะมื้อนี้ก็แล้วไป ถือว่านั่นแหละปูแป้นแล้วก็ติดตัวนี้นํ
เก็บเครื่องนี่ก็
อืมเก็บเครื่องเก็บของบัดนี้เนาะเมียนสายฟืนสายไฟ จะไปยืนอยู่พุ่นเนาะแจ้งอยู่บ่ อืมโอเคเอาได้อยู่เนาะ เมียนไว้เทิงพี่ก็ได้มั้งเนาะ อ่าเก็บม้วนไว้นี่ พอเรานอนอยู่นี่อยู่เด้ อืม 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 เก็บม้วนไว้นี่แหละ เอาเอาจับเอาจับดีๆเด้อ โอ้หนักเลย เอา จับหมูดีๆ โอ้ฮะ ผมมีอันคุใช่ใช่ไหมเนาะมีคุอยู่บ่ ผมมีคุเนาะตะปูเขานี่มาใส่เก็บไว้นี่นี่
เออบ่ว่าบ่พ้นกันตัวไหนไหมไป
อืม
มันมีเป่านะ
หกบ่ สิบแปด
ฮะ
เอาเจ้าอนามาเนี่ยเป่าลงมาใส่
เนาะ นี่ได้มาใส่แน่นี่ เฮียได้นี่ ตะปูเขานี่
สิบผู้สิบบ่พ้น
อืม อืม
มีบ่เป๋าขาดมันในเป๋า มีมี
เอากระเป๋ามาใส่แน่นี่อันตะปูเนาะ อันน้องท้ายน้องท้ายมาเก็บตะปู เอามาเอาถุงน้ำพ่อเจ้านี่
น่าน่าเจาะ
ตะปูมันอันนี้ ต้องใส่ ใส่กล่อง อืม
เป๋าบ่เป๋าที่เดียวนี่
ปูสิบ
ได้เลย
อ่าเนาะได้แล้ววันเวลาพี่น้อย นี่ก็สำเร็จ นี่ก็ถือว่า ได้หลายเติบอยู่ เอาเก็บใช้เก็บใส่กระเป๋าวัดนั่นแหละ คนตกลงข้างล่างเฮีย
นะ เงาไงไงไปที่เขาเนี่ยอยาก ใครเราพูด
เงารังกูแค่รักเนาะ
เขาก็เอาเอว
อืมอ่ะโอเคแล้วฮะได้แล้วบาทนี่
มาแล้ว
อืม มาเนาะเเครื่องของอุปกรณ์เนาะทั้งช่างเขาลายแล้วนี่ อืม
ตัวมือเลยเนี่ย
กระตอกนะ
อืม เนาะ ใช้ลงทางนี้บ่
ตรงทางนี้เลย
ทางลาด
โอ้เนาะ เอาอยู่บ่นี่พี่น้องเนาะ เชียวนี่นี่เอ็ดโอ้ โอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ อืม เห็นแต่ตั้งห้านเวทีเท่านั้นแหละนี่เนาะ เวทีหมอลำเท่านั้นแหละหลังลาดนี่ เออ เออไปเนาะฮันดาซามก็สิได้เดินทางกลับบ้านเมื่อบัดนี้พี่น้องเนาะก็ อ่าเยี่ยมยามอัปเดตไทม์ไทยเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ทาง อ่าบ่เสียงเนาะก็สิได้ล่ำลาพี่และน้องไปก่อนพบเจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี